ปัจจุบันนะครับยังมีขายอยู่ทั้งกล้องแบบ mirrorless กล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ แบบ เอ พี เอส ซี และกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ แบบ full frame นะครับ อ่าซึ่ง position ของมันตัวเนี้ยกล้องในแบบ mirrorless อ่ามีกระจกเนี่ยจะเป็นกล้องที่ราคาเริ่มต้นถูกกว่า นะครับถูกกว่า ตัวแบบ mirrorless mirrorless ก็จะมีราคาขึ้นมาประมาณหนึ่งอาจจะสัก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับแต่ว่ากล้องแบบ เอ พี เอส ซี size เนี่ย ก็ยังมีขายอยู่นะนะครับราคามันก็จะเริ่มต้นที่แบบ หมื่น หมื่นห้า อันนี้ราคามือหนึ่งนะราคามือสองก็ต่ำกว่าหมื่นก็มีฉะนั้นใช้ได้ทั้งสองแบบ นะครับแล้วแต่ราคาที่เหมาะสม แต่ก็จะพูดถึงข้อดีหน่อยแล้วกัน กล้องแบบ ถ้าเราคิดว่าเราจะต่อยอดไปสู่การ ถ่ายทางภาพนิ่งและวิดีโอ นะครับ แบบ เอ พี เอส ซี ก็ ก็ ใช้งานได้นะครับแบบเซนเซอร์ก็แบบ mirrorless ก็สามารถใช้งานได้ได้ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะ ได้ประโยชน์หนึ่งขึ้นมาคือขนาดเล็ก มันทำให้เราพกพาได้ง่ายสะดวกนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเลนส์แบบเลนส์ fix เลนส์เล็กๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เล็กมากแล้วก็ มันจะพกพาง่ายการที่มันพกพาง่ายเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาส ได้ภาพสูงกว่า กล้องแบบ เอ พี เอส ซี มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงการจะ พกไปไหนเนี่ยก็ต้องใส่กระเป๋ากล้อง มันก็จะเพิ่มความยุ่งยากความลำบากในการพก มันจะไม่พกง่ายเหมือนแบบตัวเนี้ยบางๆเบาเล็กๆนะครับ นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง โอกาสได้ภาพ ภาพถ่ายในชีวิตประจำวันเรามันจะง่ายกว่า คือการจะพกกล้องพวกนี้ไปมันคือเหมือนเราต้องตั้งใจไปถ่ายแบบจริงจังเลย แต่พวกนี้บางทีเดินสะพาย ของคอไปเหมือนแบบเราไปกินข้าวหน้าปากซอย เราไปเซเว่นเราไปแบบ เดินตลาดนัดก็พกพวกนี้ไป บางเบาเป็นพ็อป แขวนคอไปด้วยก็ได้นะครับโอกาสได้ภาพ มันจะสูงกว่าจะทำให้เราเหมือนมีความสุขกับการถ่ายรูปได้ได้ได้ค่อนข้างดีกว่า นะครับอันนี้ก็อาจจะใหญ่หน่อยการพกพาก็อาจจะลำบาก ขึ้นอีกนิดนึงถึงแม้ว่ามันจะเล็กกว่ากล้องประเภทนี้แล้วอันนี้แน่นอนกล้องแบบมืออาชีพต้องแบบไปเพื่อตั้งใจไปถ่ายแบบจริงจังเลยเท่านั้นนะครับ โอเคใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ นิดนึงว่ากล้องที่มันเป็น mirrorless มันก็จะเหมาะกับการถ่าย วิดีโอได้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีกว่า นะครับเพราะว่ามันมันจะเหมือนพัฒนาไปสู่การถ่ายภาพวิดีโอด้วยการโฟกัสจับภาพการที่เราสามารถ track ตำแหน่งที่เราต้องการจะโฟกัสบนจอได้เลยแล้วก็ ก็เก็บวิดีโอตามนั้นนะครับโอเคกล้องกล้องแบบ เอ พี เอส ซี ก็มีฟังก์ชันวิดีโอเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถ track ผ่านจอทัชสกรีนได้แล้วเหมือนกันนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันกันมากนักนะครับ แต่ก็มันจะเรื่องขนาดนี้แหละ ฉะนั้น กล้องที่เราอยากให้แนะนำซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็อยากให้แนะนำเป็นแบบพวกกล้อง mirrorless แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวเก่าอยู่แล้ว ของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ชายจะเป็นรุ่นไหนใช้ได้ทั้งสองตัว ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเหมือนกันนะครับ จะเป็นกล้องแบบ ดิจิตอล single lens reflex แบบ เอ พี เอส ซี size เนาะหรือจะเป็นกล้องแบบ mirrorless ที่ตัดกระจกไปแล้ว ก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ใช้เรียนได้เหมือนกันนะครับ สมมติจะมีตัวนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อตัวนี้ก็ได้ นอกจากว่าเรียนไปแล้วจริงจังและชอบ อยากจะได้กล้อง mirrorless ใหม่ๆ เทคโนโลยีดีๆ ก็ก็ซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าเราจะคิดว่าจะยังไม่จริงจังกับมัน หรืออาจจะเรียนแค่ลองไปก่อน ดูก่อนว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนะครับกล้อง mirrorless เนาะกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ แบบ เอ พี เอส ซี size อันนี้เป็น ดี เอส แอล อาร์ แบบ full frame วันหนึ่งไม่แน่พวกเราชอบเราอาจจะไปถึง full frame ก็ได้ full frame นี้ก็มีทั้งแบบ mirrorless เหมือนกันนะ เขาก็จะเรียกว่า mirrorless full frame เนาะอันนี้เป็นอันนี้เป็น full frame แบบ ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องประเภทของกล้องเนาะจบไปละ mirrorless เนาะเป็น ดี เอส แอล อาร์ แบบ เอ พี เอส ซี size เอาละต่อมา กล้องยี่ห้อไหนดีอ่ะอย่างเท่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มี สาม ยี่ห้อแล้ว Canon Nikon Fuji แล้วก็ที่ไม่ผมไม่มีเองก็ Sony Panasonic นะครับ ที่อยู่ในตลาดอยู่ตอนนี้ Olympus อีกอันหนึ่ง Olympus ก็หล่อมากเลยมันชื่อ Olympus โอ เอ็ม ดี มันจะเอาตัวนี้ไปพัฒนาต่อยอด หน้าตามันจะแบบนี้เลย แต่มันเป็นดิจิตอลนะครับ มันก็จะชื่อว่ากล้อง โอ เอ็ม ดี ก็หล่อมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะหาภาพแทรก insert ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อยากให้ลองไปจับถือที่ร้านดูก่อน ว่าเราชอบนี่แมวชื่ออีออน ว่าเราชอบ กล้องแต่ละตัว เราจะเรียกมันว่า ดี เอ็น เอ ของการออกแบบแล้วกัน กล้องแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อจะมี ดี เอ็น เอ ในการออกแบบที่แตกต่างกันไป Nikon Canon อาจจะมาแนวมืออาชีพ ดูเป็นกล้องเป็นกล้อง Fuji กับ Olympus อาจจะมีในแนวของทางตัวเองเช่นการออกแบบกล้องที่มันดูแบบเรโทรจะเอาดีไซน์ในยุคกล้องฟิล์มมาใช้ซะมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นแบบ two-tone แบบโทนโลหะแล้วก็โทนดำแบบนี้นะครับ หรือเรื่องของหน้าต่างหน้าตัวมันอย่างอย่างนี้ก็เป็นกล้องใน ดีไซน์มาจาก ยุคกล้องฟิล์มประเภท Range Finder นะครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้แหละมันจะไม่ได้มีหัวกะโหลกขึ้นมาสูงนะครับมันก็จะหยิบเอาดีไซน์แบบกล้องแนว Range Finder ในยุคกล้องฟิล์มมาใช้นะครับฟูจิกับโอลิมปัสก็จะเป็นแนวแนวทางนั้น นิคอนแคนนอนก็ดูเป็นกล้องเป็นกล้องเป็นกล้องแบบมืออาชีพคนทำงานเลยนะครับ แล้วก็โซนี่โซนี่ก็หน้าตาจะล้ำๆอีกนะครับจะดีไซน์แบบทันเอ่อ ทันสมัยขึ้นไปอีก นะครับก็ แล้วแต่คนชอบไปลองจับถือดูนะครับ ดูที่งบประมาณ ของเราด้วยแล้วงบประมาณนั้นน่ะ ได้กล้อง ในระดับไหนยี่ห้ออะไร นะครับ กล้องทุกตัวจะมุ่งไปสู่การถ่ายภาพที่เหมือนจริงดังตาเห็นให้มากที่สุดนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่า กล้องนิคอนถ่าย landscape สีสดสวย กล้องแคนนอน ถ่าย portrait ดีถ่ายรับปริญญาอะไรเงี้ยหรือกล้องฟูจิ มีมีสไตล์ภาพแบบฟิล์มจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมันเป็นการ setting ในค่ากล้อง ในโหมดเริ่มต้นของมันน่ะในการปรับค่าแบบเริ่มต้นเนี่ย กล้องทุกตัวจะ มุ่งสู่การได้ภาพที่เหมือนจริงดังตาเห็นของมนุษย์มากที่สุดฉะนั้นกล้องแต่ละตัว อยู่ที่การปรับ setting ค่า นะครับ Canon อยากให้ได้ภาพ landscape สีสดก็สามารถปรับ setting ค่าได้ Nikon อยากได้ภาพ portrait แบบผิวผ่องๆก็สามารถปรับ setting ค่าได้ นะครับ Fuji ได้ทั้งแบบเขาเรียกว่า Fuji จะมีสไตล์ของตัวเองที่เรียกว่า Film Simulator นะครับถ่ายภาพแล้วให้ได้อารมณ์แบบฟิล์มนะครับก็เป็น อีกฟังก์ชันหนึ่งของ ตัวกล้องนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปห่วงว่า กล้องแบบไหนและถ่ายได้สีอะไรอย่างเดียวไปเลยจริงๆมันปรับได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ต้องไปห่วงว่าอาจจะได้ยินมาอีกแบบหนึ่งเช่น กล้องนี้ถ่าย คนดีกล้องนี้ถ่ายวิวดี กล้องนี้ถ่าย ดอกหมกดอกไม้ดีอันนั้นกล้องทุกชนิดถ่ายอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกไปถ่ายอะไรเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้กล้องไหนสีสวยสีไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับมันให้สีได้ธรรมตามธรรมชาติตามตาเห็นเหมือนกัน ฉะนั้นเลือกที่ราคา ยี่ห้อที่ชอบ ถ้าคนไม่มียี่ห้อในดวงใจไปลองจับถือดูว่าเราชอบ body แบบไหนหน้าตาแบบไหน นะครับ ก็จะดีที่สุดแล้วก็ ถ้าดูมือสองก็อย่าดูกล้องที่มันเก่าไปมากนัก นะครับเก่ามากนักมันก็อาจจะ ไม่มีฟังก์ชันวิดีโอที่โอเค เพราะว่ากล้อง กล้องแบบดิจิตอลที่เริ่มมีฟังก์ชันวิดีโอที่ดีๆขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มมามีในสักประมาณสัก ห้าหก ปีนี่เองที่สามารถใช้กล้อง ดิจิตอลถ่ายวิดีโอได้แบบคุณภาพดีๆและสามารถนำไปใช้ ในงานระดับมืออาชีพได้นะถ้าเก่าไปกว่านั้น มันก็อาจจะถ่ายภาพนิ่งได้ดีแต่ว่าก็อาจจะมีฟังก์ชันวิดีโอที่ยังไม่ค่อยโอเคนะเช่นระบบการโฟกัสแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เรื่อง ไฟล์ภาพสำหรับการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยดีอยู่แล้วอย่างกล้องตัวนี้เป็นกล้อง ดิจิตอล ดี เอส แอล อาร์ แบบ ตัวแรกที่ผมซื้อ โหน่าจะ สิบห้า ปีได้แล้วมั้ง ภาพที่ได้มันก็ยังสวย โอเคอยู่กับการใช้งานนะครับ มันอยู่ที่เลนส์ด้วย ส่วนหนึ่ง สุดท้ายมันก็อยู่ที่การควบคุมกล้องก็คือคนที่อยู่หลังกล้อง setting ค่าให้ได้ เลือกแสงที่ดีมุมที่ดีนะครับฉะนั้น ต่อให้เป็นกล้องสิบปีตามงบประมาณเราอาจจะตังไม่ได้เยอะ ไปเจอกล้อง ประมาณหนึ่งราคาสัก สี่ถึงห้าพัน มันก็ถ่ายภาพ ได้สวยเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ดูที่ตามงบประมาณแล้วก็ ไม่ให้เดือดร้อนผู้ปกครองมากนักนะครับ ถ้าใครยังไม่มีกล้องแล้วยังไม่คิดว่า เราจะจริงจังกับมันไหม ก็ลองหายืมเพื่อน ใช้ด้วยกันกับเพื่อนไปก่อน เพื่อส่งงานให้ครบตามวัตถุประสงค์ของการเรียนนะครับ บางคนอาจจะไม่อินก็ได้อันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมันความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเมื่อเราได้ลองลองแล้วรู้ว่าไม่ชอบแล้วก็ เรียนส่งงานให้ครบแล้วก็ ผ่านมันไป นะครับแต่ถ้าใครจะชอบและจริงจัง จะลงทุนทุนซื้อและใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็ดีก็ยินดีนะครับ โอเคก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกล้อง นะครับ อ่ะเราจะยังไม่พูดถึงพวก Action Cam สำหรับถ่ายวิดีโอนะอันนี้มันก็ ถ้าจะซื้อ จะเป็นต้องเลือกซื้ออยากให้ซื้อพวกกล้อง mirrorless พวกนี้มากกว่า มันจะได้ดีทั้งภาพนิ่งและก็ภาพวิดีโอถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะทำงานวิดีโอได้ดีมากๆก็ตามนะครับแต่ว่า มันก็เป็นการใช้งานเฉพาะด้านด้านงานวิดีโอ จริงๆถ่ายภาพนิ่งได้แหละ ถ่ายวิดีโอได้ดีแล้วก็ระบบการสั่นสะเทือนก็ดีมากๆนะแต่ว่าถ้าจะต้องเลือกซื้อก่อนอย่างใดอย่างหนึ่งก็อยากให้เลือกซื้อ กล้องดิจิตอลมากกว่าเพราะมันได้ทั้งภาพนิ่งที่ดีแล้วก็กล้องวิดีโอด้วยเพราะว่าเซ็นเซอร์มันต่างกันเห็นไหม เซ็นเซอร์มันแบบ เล็กจิ๋วมากเลย อ่ะนะครับก็ตามงบประมาณ ตามยี่ห้อที่ชอบหรือไปดูร้านและดูการจับถือที่ดี อายุก็ อย่าให้กล้องมันนานสักเกินสิบปีไปอะนะครับ ทีนี้ หลายคนมีกล้องอยู่ในมือแล้ว หลายคนทักมาแล้วแบบอาจารย์รุ่นนี้มันคืออะไรยังไง อย่างหนึ่งที่เราอยากให้ผมอยากให้เราดูกันเป็นก่อนคือการเช็ค รุ่นของกล้อง เผื่อเราจะได้หาข้อมูล ได้เบื้องต้นก่อนบนอินเทอร์เน็ต การที่เรารู้รุ่นของกล้อง มันจะทำให้เรารู้ว่ามันออกมาเมื่อปีอะไร เราสามารถไปหา คู่มือการใช้งานไปหารีวิวได้ อย่างรุ่นนี้ผมก็ซื้อตามรีวิวนั่นแหละ ตอนที่จะเล่นกล้องไม่เป็นเลย หาดูตัวเลข หนึ่ง ยี่ห้อ สอง นะครับ รุ่น อ่ะ เจอไหมเจอตัวเลขละ อี โอ เอส หกห้าศูนย์ ดี อ่ะ นี่เป็นรุ่นกล้องของ Canon ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ อ่ะ เรามาดู ตรงนี้ก็เป็นพวก ข้อมูลต่างๆ number กล้อง number เครื่องนะครับ made in อะไร มีเอ่อรหัสรุ่นต่างๆนะครับ ก็เนี่ยเป็นวิธีหาดู รุ่นของกล้องมัน อ่ะ อันนี้ Canon เนาะ กล้องทุกตัวจะมีรุ่นระบุหมดนะครับ สมมติเราเราได้มาในมือแล้ว เราจะไปหารีวิวไปทำการบ้านก่อน ก็ search อินเทอร์เน็ตเลย search รุ่นแหละ ทำสิ่งเหล่านี้เราสามารถ หาข้อมูลได้ตัวเองเบื้องต้นก่อน Nikon นะครับ กล้อง Nikon รุ่น D หกหนึ่งศูนย์ กล้อง Nikon กับ Canon จะต่างกัน ตรงที่ของ Nikon จะเอา D ไว้หน้าตัวเลข ของ Canon จะเอา D ไว้หลังตัวเลข เห็นไหม D มาจากอะไร D ก็มาจากคำว่าดิจิตอลนั่นเอง อ่ะ ดูรุ่นแล้ว เราก็ไปหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้ว่ากล้องประสิทธิภาพมันทำอะไรได้บ้าง สเปคมันขนาดไหน ราคาในตลาดเท่าไหร่นะครับ Nikon หก ดี หกหนึ่งศูนย์ อันนี้เป็น full frame เอ พี เอส ซี ตัวแรกที่เป็น full frame ที่ผมเริ่มขยับมา เริ่มขยับมาใช้ตัวนี้เพื่อต้องการได้แบบ คุณภาพภาพแบบจริงจังแบบมืออาชีพมากขึ้น หนัก หนักมาก ผมเรียกมันว่าพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม มี nickname อ่ะ นี่ ฟูจิ ตัวนี้เป็นตัวที่เริ่มจริงจังแล้ว เริ่มซื้อตัวนี้มาเพื่อถ่ายงานเรียน ในตอนปริญญาโทเริ่ม ถ่ายจนชอบ แล้วอยากรู้ว่าเราชอบสไตล์ไหนละ ผมชอบถ่ายแนว street ถ่ายผู้คนการใช้ชีวิตต่างๆ ตาม ที่ที่พบเห็นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ กล้องตัวนี้มันใหญ่ไป อยากได้กล้องที่แบบสามารถไปกินข้าวหน้าปากซอย นั่งวินมอเตอร์ไซค์ นั่งตุ๊กๆ แล้วก็สะพายกล้อง ถ่ายผู้คนการใช้ชีวิตถ่าย street ถ่ายไลฟ์ได้ ก็เลยซื้อกล้องตัวนี้มาเพราะมันเล็กเบา แล้วมันก็ดูเป็นกล้องฟิล์ม มันเหมาะกับการพกพา มันเป็นพ็อปได้ด้วย ถือแล้วก็อ่ะดูเก๋ๆนะครับ นี่ชื่อฟูกล้องฟูจิฟิล์มนะครับ รุ่น เอ็กซ์ อี วัน นะครับ เมื่อเรารู้รุ่นแล้ว เราก็ไปสามารถ search ได้เองแล้วว่ากล้องนี้มันสเปคอะไรยังไงทำอะไรได้บ้างด้วยตัวเองก่อนนะครับ ไปหาคู่มือหาวิธีการใช้งานในนั้นได้ในกรณีที่เราซื้อกล้องแบบกล้องมือสองมาเนาะ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของกล้องนะครับนี่แหละที่อยากให้อ่ะฟังฟังไว้เผื่อได้เป็นการตัดสินใจว่าหนึ่งอ่ะเราเลือกจะเอากล้องแบบไหน กล้องแบบ mirrorless หรือว่ากล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ นะครับอ่ะไอ้ full frame นี้อ่ะตัดตัดตัดไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นกล้องแบบจริงจังหรือมืออาชีพ หรือถ้าบ้านใครเงินถึง จะมาถึงเอา full frame นี้เลยก็ตามแต่กำลังทรัพย์นะครับอ่ะอย่างแรกที่เราจะต้องเลือก ฉันจะเอาแบบ mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ นะครับ จากนั้นก็มาดู budget ดูยี่ห้อนะครับ ดูขนาดด้วยอ่ะ ข้อแตกต่างของเรื่องขนาดอ่ะจบไปเรื่องกล้องนะครับ ก็ไปลองตัดสินใจดู ใครจะมีอะไรในมือแล้วจะทักคอมเมนต์มาถามก็ได้